ถามจริงเป็นผู้แทนมาได้ยังไงไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ฟังที่เขาแถลงนะว่าภารกิจเนี่ยนะครับคือการปกป้องอธิปไตยเป็นแนวหลังส่งกำลังใจให้แนวหน้าตำรวจที่เขาดูแลการชุมนุมเนี่ยคือตำรวจนครบาลสน.พญาไทกำลังทหารเอามาทำไมดูแลการชุมนุมคุณต้องประกาศเนี่ยนะครับพรกสถานการณ์ฉุกเฉินเสียก่อนแล้วคุณจึงจะเอาทหารมามึนไปหมดแล้วคือไอ้ตำรวจนครบาลเนี่ยมันจะไปอยู่ชายแดนทำไมตำรวจเนี่ยนะครับที่อยู่ชายแดนคือตำรวจตระเวนชายแดนตชดย่อมาจากตำรวจตระเวนชายแดน
ตระเวนชายแดน
เจอแต่คนโง่ทั้งวันเป็นไงเป็นอย่างเงี้ยไม่รู้จริงแค่อธิบายตรรกะมันก็วิบัติอยู่แล้วนะครับแต่ละคนเวทนากันจริงดีกันทั้งนั้นเนี่ยเห็นกันมาแต่เด็กๆกันทั้งนั้นแต่ละคนไม่มีอะไรสลับซับซ้อนแต่ว่านี่ไงดูให้เหตุผลเนี่ยไอ้ไอ้พ่อมึงจะบ้าไงไอ้นั่นตำรวจตระเวนชายแดนคนละเรื่องกับสน.พญาไทไม่มีชุมนุมเขาก็ไม่ได้ไปชายแดนอยู่แล้วละเถอะคือหมายความว่านี่ไงช่างที่มีบุคลากรล้ำค่าทั้งนั้นแต่ละคน นี่คิดไม่ออกจริงๆอ่ะคือหาเหตุผลเนี่ยคือไม่รู้จะหาเหตุผลแทกยังไงละส่วนทัวร์ลงเนี่ยนะครับก็ช่างหัวทัวร์แต่ผมรู้ว่ารถทัวร์เนี่ยครับมาจากไหนไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับใครก็มีหน้าที่รับจ้างก็ทำตามสบายนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ฟังที่เขาแถลงนะว่าภารกิจเนี่ยนะครับคือการปกป้องอธิปไตย